แต่นายตั้มเนี่ยตั้งแต่ชนะคดีลุงจรูญนะ พอเห็นเงินเข้านะอาจารย์ มัน ความคิดอ่ะมันจะไปทางโลก ก็เลยไปไปเที่ยวหลอกลูกความ จะจัดการโน่นจัดการให้ เอากี่ล้านกี่อะไรคนก็ต้องหาที่พึ่งนะ
ดังแล้วดับ
ครับ เดี๋ยวนี้พวกได้ไอ้ไอ้ปฏิทินอาจารย์ไหมไม่ค่อยมีแล้วถูกหลอกจากคอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยวนี้มารูปแบบใหม่สรรพากรบ้าง มีเรื่องตรงโน้นมันหามันมีข้อมูลแล้ว ครบอ่ะ ไอ้คนขายข้อมูลตอนนั้นน่ะ ไม่มีใครรู้ ได้ตั้งหลายแสนแต่ว่าข้อมูลไปหมด ข้อมูลมันรู้ตั้งแต่ผมรับราชการนราธิวาสตรังและมากรุงเทพมันรู้หมด โอ้ แสดงว่าคนขายก็กรมการปกครองนั่นแหละน่าน่าคิด ไอ้ทะเบียนราษฎร์
อ๋อ หนึ่งสองเจ็ด ที่บ้านพัก พักก่อนปีสามสี่
เช้าเช้าตื่นมาฟังพระสูตรนะพระสูตรแปลแค่สามอันนะ อ่า ธรรมจักรแล้วก็ อนันตรัตน์แล้วก็ อะไรที่ของร้อนอ่ะ
อัตถิอัตถิ
อ่าอ่าอ่า อ่าตาหูลุ อ่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อน แล้วไอ้ที่สองนี่อนันตรัตน์นี่ อ่า อ่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่มีตัวตน <laughs> แต่อาจารย์เบียร์แกแกก็เอาหลักธรรมมา ผมนี่อ่านพุทธทาสตั้งแต่หนุ่มๆอ่านมาตลอดแกแกก็ไม่พลาดจากหลักธรรมนั้นน่ะเพียงแต่ว่าเสียงแกเป็นประเภท ประเภทคล้ายๆก้าวร้าวอาจารย์ ที่อาจารย์พูดในกัลยาณโอเค ได้พวกไปครึ่งหนึ่ง แล้วอีกครึ่งหนึ่งไม่ชอบไอ้เสียงอย่างนี้ เสียงควรจะนุ่มนวลกว่านี้ แต่พระปีนเสาเนี่ยอาจารย์
ไม่มีที่อยู่
อาจารย์ออกจากรายการเลยพูดก็ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเวลาไปหมด
พระพุทธเจ้าเขียนเรื่องไอ้ รูปนามไหมฮะ เล่มเล็กๆอ่ะ คนหลุดพ้นกับไอ้ตรงเล่มนี้แยะเลย พอตัดทิ้งได้หมด มันถึงต้องปฏิบัติธรรมนะอาจารย์เพราะว่า พลังจิตของเราที่ ที่จะละอะไรที่จะ คลายอะไรทิ้งเนี่ย มันต้องขึ้นจากสภาพจิตที่ปฏิบัติอยู่ๆอ่านเป็นความรู้อ่ะใครๆก็รู้อ่ะ รูปเวทนา สังขารวิญญาณ แต่ว่าปฏิจจสมุปบาทนี่ที่ผมศึกษาไม่รู้ถูกไหมอาจารย์ถ้าตัดตัดที่ผัสสะ ตัวนั้นน่ะตัวที่ตัวที่ ที่น่าจะ น่าจะตัดไม่ทัน
เขาเรียกว่ารวบยอด
ครับ
ดึงเถาวัลย์ ดึงโคนก็ไม่ขึ้นดึงปลายก็ไม่ขาด
ครับ
กระชากตรงกลาง
ครับ สาธุ ปฏิทินแขวนอ่าเป็นที่นิยมครับอาจารย์เพราะส่วนมากเอาไปแขวนที่บ้าน
อืม
แต่ปฏิทินตั้งนี่มันพวกวัยรุ่นที่ทำคอมทำอะไรที่มันตั้ง
วันนี้
ผมก็ส่วนมากเอาไปแจกเขา
วันนี้คนขอปฏิทินแขวนเยอะมาก
ครับ
หมอพวกคนแก่เลยชอบเลย เราก็แก่ไง แต่มาบอกไม่ใช่เราชอบเราแก่ หนูยังไม่ยอมแก่
เดี๋ยวโทรหาบอกหมีมารับกัน
ค่ะ
เออ
ไป
ได้ มันเป็นของเขาแจก
ภาษาอะไรฮะอาจารย์
ข้าวสาร บริษัทรถไฟ บางบัวทองขนส่ง
แต่ที่อาจารย์ทำไว้นี่ ที่เป็นถุงๆว่าผมไปกินแล้วอร่อยใช้ได้
ทำอีก
ปลอดสารพิษ
เอ๊ะ เอาไป